เชิญร่วมทำบุญทอดผ้าป่า ปูน หิน ทราย วันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถวายณวัดท่าตะแบก ตำบลสารภี อำเภอหนองบุญมาก จังหวัดนครราชสีมา เพื่อสมทบทุนก่อสร้างอุโบสถ ดำเนินการโดยนายวัชรินทร์ ทินกระโทก เต้ย ทีมงานบุญเถิดแบ็คโค
เอาหันมีเอาหยังเอาบ่ถ้าลูกไผนอคือมาสวยแทละนางมางามแทละน้องแทละน้องละมีแฟนแล้วไปมีละไปละมีแฟนแล้วไป
ทีมงานใหญ่อุดมทรัพย์พร้อมด้วยรถบรรทุกสิบล้อหกล้อบ้านท่าตะแบกทุกท่าน
เอาไหมคนรอจังอายเอาบ่ มักบ่ เอาไหมอะเอาเปล่าผิวขาวๆสูงยาวอาดลาดปาดโหปาดมาเป็นตาอ่อนซอนสั่งบ่เห็นตั้งแต่ยังละอ่อนเห็นแต่น้อยสิคอดมเบิงก่อนเห็นแต่น้อยสิคอดมเบิงก่อนเดี๋ยวนี้งามว่าละมีแฟนแล้วไปมีละไปละมีแฟนแล้วไปมีมีละไปละมีแฟนแล้วไป